สวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกๆท่านนะครับอยู่กับผมจ๊อช ฟันธงนะครับและเราอยู่กันที่ช่องดูบอลหลังบ้านนะครับซึ่ง อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่เจ็ดร้อยสองนะครับสำหรับวันอังคารนี้ก็โปรแกรมฟุตบอลค่อนข้างจะน้อยนะนะครับผมก็คัดมาสองคู่เช่นเดิมวันนี้ครับเราจะอยู่กันที่ศึก เอฟ เอ คัพอังกฤษนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งสองคู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไป และสำหรับผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับผมก็จะรายงานผลที่ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ และแน่นอนครับนอกจากสองคู่ที่ผมได้วิเคราะห์ในวันนี้ถ้าเพื่อนๆต้องการรับทัศนะในคู่อื่นนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามที่ผมได้เลยที่ไลน์ที่โชว์อยู่บนหน้าจอนี้เลยนะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้เราไปเริ่มกันที่ศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างฮอร์แชมทีมจากนอกลีกนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาร์นสลี่ย์ทีมจากลีกวันนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนาม The Camping World Community Stadium จะเตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับฮอร์แชมครับอยู่อันดับสิบของนอกลีกนะครับก็แข่งไปแล้วสิบเอ็ดนัดเนี่ยมีอยู่สิบเก้าคะแนนนะครับส่วนฝั่งบาร์นสลี่ย์อยู่อันดับที่หกของศึกลีกวันนะครับแข่งไปแล้วทั้งหมดสิบหกนัดมีอยู่ ยี่สิบเจ็ด คะแนนนะครับสถิติ head to head ครับคู่นี้เคยเจอกันอยู่หนึ่งครั้งก็เป็นการเสมอกันไปหนึ่งครั้งซึ่งเป็นเกมที่แล้วที่ทั้งสองทีมเสมอกันไปสามประตูสามนะครับเรียกได้ว่าเกมนี้ก็เป็นเกมนัด replay นะฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับฮอร์แชมเก็บชัยชนะไปได้สามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ฮอร์แชมเปิดบ้านแพ้กับฮาร์แท็กยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์สองประตูศูนย์ผลประกอบการของฮอร์แชมในรอบสี่เกมฮอร์แชมพาน้ำเงินไปที่สามเกมพาลบไปหนึ่งเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนฝั่งบาร์นสลี่ย์ฟอร์มห้านัดหลังสุดบาร์นลี่ชนะไปหนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บาร์นลี่นะครับแพ้กับดาร์บี้ไปด้วยสกอร์สามประตูศูนย์ผลประกอบการของบาร์นลี่ในรอบห้าเกมบาร์นลี่พาน้ำเงินไปที่หนึ่งเกมพาลบไปสี่เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งในราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ฝั่งทีมเยือนอย่างบาร์นสลี่ต่อที่ราคาลูกครึ่งครบสองราคาหน้าตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่บาร์นลี่ทีมเยือนต่อที่ราคาลูกครึ่งครบสองถ้าเราไปลองฝั่งฮอร์แชมเจ้าบ้านราคาน้ำอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด ถ้าเราไปต่อฝั่งบาร์นสลี่ราคาน้ำอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์ นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่เรียกได้ว่าผลงานของเกมที่แล้วนะก็ถือว่าเป็นบาร์นลี่ปิด job ปิดเกมไม่ได้ซึ่งเกมมันเนี่ยก็เสมอกันไปด้วยสกอร์สามประตูสามนะครับทำให้ต้องมา replay ในแมตช์นี้ก็เรียกได้ว่าเกมนั้นเนี่ยบาร์นสลี่นะครับโดนยิงในช่วงสิบนาทีสุดท้ายนะก็เป็นฮอร์แชมไล่ตีเสมอเป็น สามสาม จากรูปเกมนะครับก็เป็นบาร์นลี่นะบุกอยู่ฝ่ายเดียวนะครับก็จากการยิงเนี่ยบาร์นลี่ยิงไปถึง ยี่สิบห้า เข้ากรอบไป สิบสอง ประตูแล้วก็เป็น สาม ประตูนะส่วนฮอร์แชมนะครับเกมที่แล้วที่เจอกันนะมีโอกาสยิงเพียงแค่สี่ครั้งนะครับเข้ากรอบสามครั้งแล้วก็เป็นสามประตูเลยซึ่งถ้ามองถึงโอกาสการยิงประตูเนี่ยฮอร์แชมก็ถือว่าโอกาสน้อยนะแต่ว่าโอกาสแต่ละครั้งฮอร์แชมก็เปลี่ยนเป็นประตูเลยบวกกับฟอร์มณปัจจุบันตอนนี้นะครับทั้งสองทีมถือว่าฟอร์มสวนทางกันนะฮอร์แชมเนี่ยถือว่าฟอร์มดี ชนะมา สาม เกมแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมโดยที่มีเกมแพ้เกมเดียวส่วนฝั่งบาร์นสลี่ย์มีแพ้ไปเกมเดียวเหมือนกันแต่ว่าหนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่แต่อย่างที่บอกครับเกมนี้นะบาร์นสลี่ย์ก็น่าจะรู้จุดอ่อนของตัวเองบวกกับด้วยศักยภาพทีมเนี่ยทั้งสองทีมถือว่าแตกต่างกันพอสมควรผมมองว่าเกมที่แล้วฮอร์แชมก็ไปสู้กับบาร์นสลี่ย์ที่บ้านของบาร์นลีย์ได้ดีแต่เกมนี้ครับจากราคาที่เปิดมาลูกครึ่งครบสองผมมองว่าเกมนี้บาร์นสลี่ย์น่าจะไม่ปล่อยให้ฮอร์แชมรอดมือถึงแม้ว่าเกมแล้วบาร์นสลี่ย์จะพลาดท่าไปก็ตามนะฉะนั้นครับจากกำแพงที่ตั้งไว้เกมนี้บาร์นสลี่ย์ทีมเยือนจำเป็นที่จะต้องยิงสองลูกเพื่อที่ได้กินครึ่งส่วนตัวผมมองว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่บาร์นสลี่ย์จะบุกมาแก้มือและคาดว่าวันนี้ครับบาร์นสลี่ย์จะยิงเกิน rate ราคาที่ต่อรองฟันธง เรามากันที่คู่ที่สองนะครับศึก เอฟ เอ คัพนัด replay อีกหนึ่งคู่นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างดาร์บี้เคาน์ตี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของครูอเล็กซานดรานะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามพายปาร์คสเตเดียมจะเตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับดาร์บี้อยู่อันดับที่เจ็ดของศึกลีกวันนะครับแข่งไปแล้วสิบหกนัดเนี่ยมีอยู่ยี่สิบเจ็ดคะแนนส่วนฝั่งครูอยู่อันดับที่สี่ของลีกทูนะครับแข่งไปแล้วสิบเจ็ดนัดมีอยู่สามสิบสองคะแนนนะครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับซึ่ง head to head ก็ดูเหมือนว่าเป็นฝั่งครูทำผลงานดีกว่าถ้าวัดผลกันที่ห้าเกมหลังสุดโดยที่ดาร์บี้ครับชนะไปหนึ่งนัดเสมอกันหนึ่งนัดแล้วก็เป็นครูเอาชนะไปได้สามนัดซึ่งเกมล่าสุดเจอกันก็เป็นเกมที่นัดที่แล้วนะเป็นครูนะครับเปิดบ้านยันเสมอกับดาร์บี้ไปด้วยสกอร์สองประตูสองฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับดาร์บี้เก็บชัยชนะไปได้สามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ดาร์บี้นะครับเปิดบ้านเอาชนะบาร์นสลีย์ไปได้ด้วยสกอร์สามประตูศูนย์ผลประกอบการของดาร์บี้ในรอบห้าเกมดาร์บี้พาทำเงินไปที่สามเกมพาลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับครูฟอร์มห้านัดหลังสุดครูชนะไปสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ครูนะครับเปิดบ้านเอาชนะน็อตเคาน์ตี้ไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ผลประกอบการของครูในรอบห้าเกมครูพาทำเงินไปที่สี่เกมพาลบไปหนึ่งเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งจากภาพรวมของฟอร์มการเล่นก็จะเห็นได้ชัดว่าทั้งสองทีมณชั่วโมงนี้อยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีทั้งคู่เลยนะนะครับซึ่งในราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านดาร์บี้ต่อที่ราคาลูกครึ่งราคาณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่เจ้าบ้านดาร์บี้ต่อที่ราคาลูกครึ่งถ้าเราไปต่อฝั่งดาร์บี้ราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด ถ้าเราไปลองฝั่งครูนะครับราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์ ก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่เกมที่แล้วต้องยอมรับเลยว่าฝั่งครูอเล็กซานดราทำผลงานได้ดีนะเนื่องจากเกมที่แล้วนะครับเป็นครูอเล็กซานดราขึ้นนำในช่วงครึ่งแรกไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์แล้วก็ช่วงต้นครึ่งหลังนะครับเป็นครูนะมายิงนำเป็น สองศูนย์ ก่อนที่ดาร์บี้เคาน์ตี้จะมาได้สองประตูสำคัญในช่วงท้ายเกมก็เป็นช่วงนาทีที่แปดสิบเก้าก็ถือว่าเป็นนาทีบาปแล้วและดาร์บี้ก็มาได้ประตูตีเสมอในช่วงนาทีที่เก้าสิบบวกสามเรียกได้ว่านาทีบาปจัดๆเลยทำให้จบเกมในเกมนั้นนะครับเป็นดาร์บี้บุกไปยันเสมอกับครูอเล็กซานดรามาได้ด้วยสกอร์สองประตูสองทำให้เกมนี้ก็มาแก้เกมมา replay กันใหม่ซึ่งจากผลงานในเกมไปแล้วผมก็มองว่าครูเนี่ยทำผลงานได้ดีบวกกับณชั่วโมงนี้ครูอเล็กซานดราก็ไม่แพ้ใครมาแล้วสามเกมติดต่อกันโดยที่มีการชนะสองแล้วก็เสมอหนึ่งแล้วก็เป็นสามเกมติดต่อกันเนี่ยที่ครูนะทำเงินได้สามเกมรวดส่วนฝั่งดาร์บี้ก็ถือว่าฟอร์มดีไม่แพ้กันดาร์บี้ไม่แพ้ใครมาแล้วสี่เกมติดต่อกันนะฮะมีเสมอไปหนึ่งเกมก็ เป็นเกมที่ไปเสมอกับครูมานี่แหละฮะส่วนผลงานอีกสามเกมที่เหลือก็เป็นการชนะทั้งสามเกมเลยผมมองว่าเกมนี้ดาร์บี้นะก็มีโอกาสสูงมากที่จะผ่านครูอเล็กซานดร้าไปได้เนื่องจากดาร์บี้ครับมีหนึ่งจุดที่น่าสนใจก็คือว่าดาร์บี้มีเกมในบ้านที่ค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องห้าเกมหลังสุดของดาร์บี้นะครับมีเสมอไปเกมเดียวนะแล้วก็เป็นสี่เกมหลังสุดที่ดาร์บี้เคาน์ตี้เล่นในบ้านเอาชนะคู่แข่งได้ทั้งสี่เกมรวดแล้วก็เป็นสี่เกมหลังสุดที่ดาร์บี้นะฮะทำเงินในเกมในบ้านได้ทั้งสี่เกมรวดเช่นเดียวกันส่วนฝั่งครูนะครับถ้าวัดผลที่ห้าเกมหลังสุดเนี่ยถือว่าผลงานเกมเยือนก็ไม่ได้ขี้เหร่นะห้าเกมสุดเกมเยือนครูแพ้ไปแค่เกมเดียวเสมอไปสองแล้วก็เป็นสองเกมสุดที่ครูนะครับเก็บชัยชนะเกมเยือนมาได้สองเกมติดต่อกันก็เป็นการเอาชนะคอริทาวไปด้วยสกอร์สี่ประตูสองแล้วก็เป็นการเอาชนะฮารุเกตไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์นะครับแต่อย่างที่บอกครับด้วยทั้งสองทีมอยู่คนละลีกอยู่คนละดิวิชั่นกันผมมองว่าด้วยเกรดฟุตบอลของทั้งสองทีมก็ต่างกันพอสมควรเกมที่แล้วครับดาร์บี้อาจจะประมาทแต่เกมนี้ผมมองว่าแกะเขาเหล็กดาร์บี้เคาน์ตี้ที่เรทราคาเปิดมาเป็นดาร์บี้ต่อที่ราคาลูกครึ่งผมอ่านว่าวันนี้ดาร์บี้จะเอาชนะในบ้านไปได้อย่างไม่ยากเลยนะอย่างที่บอกครับเกมในบ้านของดาร์บี้เนี่ยถือว่าแข็งเอาเรื่องผมมองว่าเกมนี้ดาร์บี้จะผ่านครูไปได้แต่จากกำแพงที่ตั้งไว้เป็นดาร์บี้ต่อที่ราคาลูกครึ่งส่วนตัวผมมองว่าถ้าลูกแรกในเกมนี้มาเร็วนะและเป็นฝั่งดาร์บี้ได้ประตูเนี่ยผมมองว่าเกมนี้มีโอกาสสูงมากที่ดาร์บี้จะเปิดบ้านปูพรมถล่มแหลกฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่แกะเขาเหล็กดาร์บี้เคาน์ตี้ไปรอลุ้นเม็ดที่สองฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสองคู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้งสองคู่เพื่อนๆมีความคิดอย่างไรเพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษหรือว่าคู่ไหนมันน่ากดตามก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและทั้งหมดทั้งสองคู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบคู่แรกครับฮอร์แชมกับบาร์นสลี่คู่นี้เรทเปิดมาเป็นทีมเยือนบาร์นสลี่ต่อที่ราคาลูกครึ่งกับสองคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่บาร์นสลี่คู่ที่สองครับดาร์บี้เคาน์ตี้กับครูอเล็กซานดราคู่นี้เรทเปิดมาเป็นดาร์บี้เคาน์ตี้ต่อที่ราคาลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ดาร์บี้กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปอีกหนึ่งช่องทางที่ ไลน์ นะครับ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าที่ คิว อาร์ Code สามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเพื่อนๆเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดที่คู่ วี วี ไอ พี กันเลยนะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย สวัสดีครับ